สวัสดีสวีดัตครับพี่น้องชาวว่าวที่เคารพรักมิตรรักแฟนเพลงแฟนคลับช่องข้าวหอมแอนด์ผักกาด Family นะครับวันนี้ก็วันเด็กแห่งชาติสิบเอ็ดนะครับมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิพาพี่น้องมาทดสอบว่าวนะครับ ตัวเก่านั่นแหละครับแต่ว่าสิมาทดสอบก็ลมนรกแตกตอนนี้ก็ประมาณ สามสิบกว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับกับบ่ายสี่แล้วครับบ่ายสามกว่าครับมาเบิ่งว่าวที่ทดสอบครับ นี่ครับ เวียดนามนะครับ ว่าวเวียดนามสองร้อยแปดสิบสามเซนติเมตรครับเดี๋ยวจะไปโยนขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะไปโยนขึ้นนะครับผูกเชือกแล้วก็โยนขึ้นว่ามันจะสู้ลมได้ไหม กับสโนมันสิดังดีบอนะครับนะ โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับโอ้ยลมแห้งครับลมแห้งครับลมแห้งครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้น้องข้าวหอมน้องผักกาดด้วยนะครับลมแรงมากเลยนะครับลมแรง เดี๋ยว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  เดี๋ยวไปปล่อยกันเลย โอเคครับเดี๋ยวไปปล่อยกันเลยไปโยนขึ้น เดี๋ยวเราจะปล่อยกันเลยครับพี่น้องครับ แต่ก่อนจะปล่อยก็เหมือนเดิมครับมาดูโพรงว่าวก่อนนะครับนี่ปิดไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าว่าจะตัดไฟออก ว่าจะตัดไฟทั้งตรงกลางมันนี่ออกครับ ครับ ช่วงนี้ออกเพื่อที่จะปล่อย เพื่อที่จะใส่ไฟไอ ใส่ไฟผุนะครับ จะเอาตรงกลางออกใส่ไฟผุแทนนะครับ นี่นะครับ ก็ เป็นว่าวไม้ไผ่สีสุกนะครับเดี๋ยวดูข้างหลัง ดูข้างหลังครับ นี่ครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ข้างหลังนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยเห็นนะครับให้ คนที่เคยเห็นแล้วก็ผ่านนะครับโอ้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  โอ้ โอ้ ว่าอยากขึ้นเลยครับว่าอยากขึ้นแล้วนะครับ เอาลืมล็อกลืมล็อกสนูตรงนี้ครับ สนูพลิกครับ โอ้ยลืมล็อกต่อ คือเกาตัวนี้เขาจัดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปโยนขึ้นนะครับเราเราจะให้ดูข้างหลังก็แล้วกันนะครับ ดูข้างหลังเนาะตอนมันขึ้นเนาะ ขึ้นไปเลยครับพี่น้องครับ สู้ลมได้ไหมครับสู้ลมได้ไหมนั่น ไปแล้วเอียงไปทางนั้นแล้วแทะเล่แทะเล่ไปแล้วครับแทะเล่แทะเล่ตั้งลำขึ้นตั้งลำ ตั้งลำขึ้นได้แล้วครับ ตั้งลำขึ้นแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ Subscribe กระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้องข้าวหอมน้องผักกาดด้วยนะครับ แต่ว่าธนูดังไม่แรงเด้อ นะครับ เพราะว่าคันมันจะแข็งธนู นะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกล้องใหญ่กันครับทีนี้ ขึ้นไปแล้วครับนู่นครับว่าว่าเอียงครับ ไหนว่าเออเห็นแล้วครับนั่น นั่นครับว่าวเวียดนามสองร้อยแปดสิบสามเซนนะครับตัวเก่งเลยนะครับตัวนี้ สู้ลมนรกแตกครับ ลมสามสิบเท่าไหร่ไม่รู้นะครับแต่ตอนนี้มันบ่ายสี่แล้วมันอาจจะเบานิดนึงนะครับ อืมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สนูดังดีครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เนี่ยเด้อ น้องข้าวหอมน้องผักกาดอยากเป็นยูทูบเบอร์ ต้องอาศัยแรงคนกด Subscribe กดไลค์เนี่ยเด้อ <laughs> กดไลค์นะครับไม่ใช่กดไล่นะครับ <laughs> อันนี้ก็ขำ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 เด้อพี่น้องนะสนูก็ดังดีนะครับไม่ดังเร็วเกินไปและก็ไม่ช้าเกินไปสู้ลมนรกแตกได้สบายเลยครับสามสิบกว่ากิโลครับตอนนี้หรือลมอาจจะเบาลงแล้วแหละนะครับอาจจะประมาณสามสิบนะครับหรือว่ายี่สิบเก้า สามสิบประมาณนี้แหละนะครับแต่ลมเท่านี้ก็ขับสนูได้แล้วครับแต่คืนนี้ปล่อยไม่ได้นะครับนี่ถ้าจะปล่อยต้องปรับแก้เอียงหน่อยแต่ผมคิดว่าหมุนนะครับหมุนเพราะว่ามันเอียงต้องเอาว่ามีหางขึ้นครับคืนนี้เพราะว่าลมพยากรณ์ว่ายี่สิบเก้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับลมกลางคืนยี่สิบเก้ากิโลเมตรมันแห้งครับเพราะว่ามันเป็นลมเสมอมันคือลมกลางเว้นนะครับฟังเสียงสนูครับ
ในแดนภาคอีสาน
แต่ว่ามันย้อนแสงเนี่ยเด้อมันอาจจะมองไม่ชัดเพราะว่ามันเป็นตอนเย็นมันจะประมาณสี่โมงเย็นแล้วครับนี่
และน้องผักกาดฝันให้ไกลไปกับว่าเมื่อหน้าหนาวมาเยือนลมพัดผ่านใจเบิกบานจับมือกันไปสร้างสวรรค์
โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ หน่อยนะครับพี่น้องครับ
ว่าวสนุกให้สนุกสนานข้าวหอมรักเธอจังผักกาดแสนสนไม่ยอมหยุด
ลมก็แห้งครับ คุณรอบล่มข้างหลัง คุณ
ร่วมกันทำว่าวฟ้า
ป้ายยุค่า
ลอยให้ลอยขึ้นสูง
แอนแอะแอนแอะเลยครับ ป้ายยุค่าล่มพัดคุณครับว้าวครับ
ประเพณีวัฒนธรรมคือสิ่งที่เรารักและยึดมั่นในทุกๆวันสุขใจอยู่กับท้องฟ้าและวัฒนธรรมประเพณีวัฒนธรรมคือสิ่งที่เรารักและยึดมั่นในทุกๆวันสุขใจอยู่กับท้องฟ้าและวัฒนธรรมสองเราใต้ฟ้าเดียวกันฝันให้ไกลไปไม่หวั่นข้าวหอมกับผักกาดชีวิตนี้ไม่มีวันจบสิ้น ข้าวหอมรักเธอจังผักกาดแสนสนไม่ยอมหยุด ร่วมกันทำว่าวฟ้า ปล่อยให้ลอยขึ้นสูง
โอเค สวัสดีครับ บ๊ายบาย ทกสครับ เจอกันมื้อแลงครับ มื้อแลงจะปล่อยว่าวไฟนะครับ สวัสดีครับ